ก็ค่ะก็ เออ แปลกใจเหมือนกัน
เออ
แต่ก็เขาก็แวะมาส่งกำลังใจให้เราแหละ เออ
เป็น
ก็น่า
เป็น ตกใจไหมเขาอยู่เขาส่งเขาส่งกำลังใจมาให้เรา
ตกใจตกใจเพราะว่า ไม่ได้คุยกันนานมาก ก็จู่ๆก็ส่งข้อความมาให้ว่า เออให้กำลังใจสู้ๆประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้คุยกันกี่ปีละ ตั้งแต่เราแต่งงานก็
ก่อนหน้าก่อนหน้าแต่งงานก็ไม่ได้คุยนานมากค่ะ ตั้งแต่ คือโอ้โหนานมากแล้วค่ะเออ
แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นความมีน้ำใจต่อกันมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ แต่ก็แอบตกใจนิดนึง
ได้ได้ตอบอะไร
ปรับตัวไม่ทัน
ได้ตอบอะไรเขากลับไปไหม
ได้ตอบอะไรเขาไปไหม
ตอบค่ะ ก็ถามเขาค่ะ ถามเขาว่า นึกไงถึงส่งข้อความมา
เออแล้วเขาบอกว่า
เขาก็บอกว่า เหมือนเขาก็มีลงในไอจีอ่ะ คือเขาเขียนค่อนข้างจะยาวอะค่ะ ซึ่งก้อยก็งงๆนิดนึง แต่ก็ก็ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจ ตอนนี้คือใครส่งกำลังใจมาให้ก็ดีใจหมดแหละเออ
แต่ว่าคนก็ให้กำลังใจแม่เป้ยแบบเยอะมากๆมันช่วยฮิวใจเรายังไงบ้าง
ใช่ คือความรู้สึกอะมันเป้ยว่าทุกคนแหละเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอแต่ปัญหาเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมีคนหวังดีแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อ่ะ มันเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะ ที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอุ่นใจจังดีใจจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนตอนนี้เป้ยก็กลับมาเหมือนสดใสยิ้มได้ยิ้มมากขึ้นแสดงว่ามันโอเคแล้วใช่ไหม
คือสำหรับเป้ยเป้ยโอเคสักพักใหญ่แล้วค่ะ อืมโอเคแล้วค่ะ
แล้ว แล้วมันยังมีเรื่องอะไรที่เรายังเป็นกังวลมากๆอยู่ไหมตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว คือเรื่องกังวลขออนุญาตยังไม่ตอบก่อนแล้วกันให้ทุกอย่างมันแบบโอเคก่อนแล้ว
เป็นขั้นตอนหลังบ้าน
ใช่ขอขอจัดการกันภายในบ้านดีกว่าค่ะ
แต่เราไหวใช่ไหมเราไหวใช่ไหมกับการรับมือทุกอย่างตอนเนี้ย
มัน
ตอนนี้คิดว่าไหวแต่ก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในอนาคตบ้าง
มันจะมีความยุ่งยากไหมขั้นตอนการจัดการ
ก็ดูท่าทางอาจจะมีค่ะ
มันจะยุ่งยากเหมือน
ตอบเยอะเกินไปแล้วไม่เอา
เออ มันจะยุ่งยากเหมือนเคสที่เป็นข่าวอยู่ไหม
ของเป้ยน่าจะยุ่งยากกว่า
ว้ายมันมันจะ
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วคือคือต้องขอขออนุญาตพี่ๆเพราะว่าจริงๆอ่ะเป้ยมีโอกาสเจอพี่ๆบ่อยมากช่วงนี้เพราะว่าเราไปงานอะไรเนาะนี่กลายเป็นว่าคือเป้ยอ่ะได้สัมภาษณ์อยู่คนเดียว
อ่า
และอีกฝั่งไม่ได้พูดอะไรเลยเป้ยมองว่ามันค่อนข้างจะไม่แฟร์ฉะนั้นยังไงก็ตามแต่คือ คือคือ เป้ยว่าที่สุดแล้วเรื่องในบ้านก็ก็อยากจะจัดการกันในบ้านนะคะ ต้องขอโทษพี่ๆในเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่สะดวกตอบจริงๆ
แล้วน้องแล้วน้องน้องล่ะคะน้องน้องน้องบอกน้องน้องยังไง อธิบายกับคำถามเขายังไง
คือน้องๆน้องๆเป้ยเป้ยเป้ยมีเหตุผล แล้วก็มีคำพูดเตรียมไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ แล้วก็น้องๆก็รับทราบในบางส่วนแล้วก็โอเคค่ะ
อย่างน้องโปรดค่อนข้างโตแล้ว การการอะไรเงี้ยเราเราจะต้องตอบคำถามเขาเยอะไหมด้วยความที่เขาอาจจะยังเด็กอยู่
จ้า หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลาพี่เขาบอกหมดเวลา
ยัง โอเค เขาบอกว่าบอกตรงกลาง
เขาบอกตรงกลาง
อ่าตรงกลาง
อ่ะแต่แต่ท่ามกลางพี่เป้ย
คุณแม่เออคุณแม่แล้วเรื่องเรื่องคุณแม่มันจะไม่ซับซ้อนเหมือนละครใช่ไหมคุณแม่ส่วนคำสมรสเนี่ยคุณแม่ เออ ขนาดนั้นไหม
ขออนุญาตไม่ตอบก่อนละกัน
อ่ะ
แต่ท่ามกลาง
ขออนุญาตไม่ตอบก่อน
ท่ามกลางเรื่องวุ่นวายเราก็ยังมีเรื่องชื่นใจอยู่ลูกเรา
ก็มีเรื่องดีใจลูกชายได้เหรียญทองอะไรนะคะแข่งกีฬา
โอ้
เออ อันเนี้ยพูดเรื่องนี้เนี่ย
พูดเลย
ก็พี่โปรดเพิ่งได้เหรียญทองสองเหรียญทองจากการแข่งวิ่งค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ปลื้มมากๆ คือเรามีความรู้สึกว่า ตอนนี้พี่โปรดได้กีฬาแทบจะทุกอย่างแล้วอะ ดนตรีก็ได้ อืม ก็เราพอคนเป็นแม่เนาะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจอะค่ะ
เตรียมผลักดัน
อืม
คุณแม่สนับสนุนทุกทาง
เลยไหมคะเออ
ยังไงนะคะ
คุณแม่สนับสนุน
สนับสนุนทุกทาง
คืออะไรที่เขาชอบอะเป้ยสนับสนุนหมดเลยนะคะ
อันนี้คือความสุขของเป้ยเลยใช่ไหมเหมือนว่าเป็นกำลังใจหลักเป็นความสุขของเราเลยใช่ไหมคะเวลาเห็นลูกทำอะไร
คือเป้ยอะ คืออะไรที่รู้ว่าชอบอะเป้ยพยายามผลักดันแล้วก็ส่งเสริมอยู่แล้ว ลูกอยากไปเรียนนู่น ลูกอยากทำนี่ เป้ยจัดการ support ทุกอย่าง เท่าที่เป้ยจะทำได้อะค่ะ ก็
พี่โปรดเขาสายกีฬาเลย
จู่ๆก็เป็นสายกีฬาคือได้กีฬาทุกอย่างแล้วก็เป็นนักดนตรีด้วย
อุ้ยชื่นใจแทนแม่เนาะ
โตมาใครอยากจีบก็ส่งเบอร์มานะคะ
อย่างนี้แม่แม่ต้องเลือกเยอะหน่อยนะแม่
เดี๋ยวแม่จะสกรีน
มีมีมีคุณสมบัติไหมคะ ว่าจะต้องเป็นแบบไหน ลูกลูกสะใภ้ต้องเข้าทางแม่ไหม
จะให้พูดจริงเหรอ
อ่า
ต้องมีอะไร
พูดได้เหรอ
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 ไม่เป็นไรค่ะ ลูกชอบใครเป้ยก็ชอบคนนั้นค่ะ
ความจริงอะ
อ่ะ
ความจริง
ความจริงอะ
ค่อยๆดู
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เป้ย